ดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แม่น้องอดามาตามน้าจานพี่น้องน้าจานฟันธงให้สามตัวพี่น้องหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
เด็ดพวกหนูเลยฟ้าวมาเห็นเพิ่นเฮ็ดไฟอยู่ให้เพิ่นเลยคั่นรายการจักห้านาทีให้ เด็ดหยังเด็ดโค้งสุดท้ายบ่นี่คะ
ก็ส่ำว่ามันบ่มีตัวเลขอยู่แล้วล่ะแต่ว่าสิย้ำว่าตัวใดเด็ดที่สุดเลาะๆมื้อเลขสิออกครับวันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่จั่งซี้คันสิบห้าก็จ้อโพดเวลามันน้อย
งวดนี้เลขออกวันอาทิตย์
อืมก็เพราะอาทิตย์หน้าเขาเด็กมันมีเวลาแล้วมาพ้อกันยามใดก็ได้อยู่เพอยามเว้น
งวดที่แล้วเราเข้าหวยเราเข้าคักเนาะแต่ว่าซื้อบ่
อยู่ ซื้อบ่เป็น
บ่เอา
เออ
ซื้อแต่ข้างล่างไม่เอาข้าง
บนล่าง
อืม
บน
เพิ่นซื้อสี่เก้าเก้าสี่ล่าง
เบิ่งนำเออเบิ่งนำเราอยู่
มันออกบน
ถูกอยู่แต่ไม่ได้ตังค์หมดวะ
เขา เขาบ่จ่าย
เออ เสียเส้นอยู่นี่ล่ะย้อนนี่ล่ะ <laughs> ซื้อบ่ออกละ
ผู้
ซื้อบนออกล่าง
ผู้เจ้าของ
เออ
เพิ่นมั่นใจถ้าตัวใดก็เอาตัวนั้น
เลขยังซื้อบ่ถูก
เออ
เพิ่น
บักใดบักนั้นเนาะ
เพิ่นเลยเพิ่นก็
เออ
กับ
เลยเพิ่นไปนำ
กับผู้ลางคนซื้อเลขบ่อยากกลับอะเนาะ
แม่นคือเราเฮ็ดมาแล้วมันได้จั่งซี้แหม
ซื้อเลขไม่กลับ
เอฟ ซี ผู้หนึ่งว่าซื้อเลขไม่กลับมันเหมือนเหมือนเหมือนปิ้งปลาไม่ไม่กลับด้านพะนะคือเว้าถูกแต่หนูว่าโอ้
เออ
ปิ้งปลาไม่กลับข้างคือว่าน่ะ
ปิ้งปลาไม่กลับข้างมันก็สุกข้างเดียวสิว่าซั่นเออแม่นว่าฮอดบางอ้อเลยบัดนี้เออ
อืม
เออ
ชัดดีว่ะ
เบิ่งหนึ่งก็
ต้องพลิกไปพลิกมาให้มันอิหยังนะเพิ่นเว้าไปนะแต่ว่าผู้ทุนน้อยเพิ่นก็บ่อยาก
แม่น
เนาะซื้อบนล่างกลับไปกลับมาก็ได้ลงทุนหลายความคิดเพิ่นน่ะ
ก็คือ คัน วิ่งใส่ตัวเดียวมันได้หลายคันกับมั่นใจ
ตัวใดเด็ดๆมาบอกมั่นใจมั่นใจนี่
อ๋อ
แล่นร้อยมาพุ่นเด้อนี่
ก็วิ่งศูนย์กับสาม
วิ่งศูนย์กับสาม
เออวันนี้สามตัวนี่ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
แล้วก็สี่หกห้าสาม
สี่หกห้าสาม
อืมซ้ำนี่ล่ะ
เลขวิ่งเน้นตัวใดนี่
เน้นสามบัดนี้
เน้นสาม
อืม
อันบนล่างมันบ่
แม่นบนล่างล่ะว่าบนว่าล่างมัน
ให้ล่างมันออกบน
เออมันเสียความรู้สึก
กลับด้วยบ่นี่นะอาจารย์
เลขข่อยมันส่วนมากมันสิกลับตลอดเด้อสี่งวดซ้อนเห็นบ่
เจ้าหายตัวหนึ่งมันสิชอบออกตัวกลับ
แม่นสี่งวดซ้อนเอาไป
อืม
มีงวดว่าหันงวดที่ห้าบ่กลับแต่ไปขึ้นบนแค่นั้น
หนูว่ามันกาฮ้องอยู่แต่แถวบ้านหนูอยู่แถวนี้ก็ฮ้องติมีบ่พ่อแหล่กามันกินไข่ไก่บ่แถวนี้
ว้ายอยู่หน้ายังหลายครับเพอหน้าตรงข้ามนี่
อ้าวมันหลักกินอยู่บ่
กินบ่
ว้ายมันจ่อกินเด้มันบ่ได้เอาไปถึงไข่เด้อีกา
<coughs> อยากอยากให้มันอันนี้บ่
ฮะ
เลี้ยงอันนี้มันหัวแต่ได้สามนาทีขันรายการก่อน
เออ อืม
เขาเจ้าว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไก่กามันชอบไปกินไก่กินไก่น้อยกินไข่กินไข่กิน
ไก่น้อยก็กินเออ
พ่อ
ไก่เฮ็ดแบบใด
แล้ว
เออ
รู้บ่
มันคาบไปเลยเลย
น่ะหน่วยนั้นมันสุกแล้วพุ่น
ผู้ลางคนว่าเอาไปหมดทางเลยมันเที่ยวเอาเที่ยวเอาจนหมดทาง
นี่มันเหิมแล้วนี่จ้ะ หน่วยใหญ่ๆนะ
แม่น
อันเดียวนะ
มันมีเคล็ดอยู่
พูน อันเดียวโดดๆนั่นจ้ะ
เขาเจ้าว่า บ่อยากให้กามาใกล้
เออ
อันหีบปิ้งไก่เราเคยเห็นบ่
เห็น
เพิ่นให้เอาตับแต่บ่แม่นตับเว้าผิดถ่านถ่านที่ถ่านที่เราก่อเตานี่
เออ
เอาไปเฮ็ดปิ้งไว้ปิ้งไว้คือเรา
อืมเฮ็ดคือปิ้งปลาน่ะ
จ้าเอาหอยไว้หลายๆนำรอคอกไก่คอกน่ะ
เด้อ
เออ
กามาเห็นเบรกลากล้อเลยค่ะ
เออ
เขาเข้าใจว่าเราปิ้งปิ้งกาเขาคิดว่าเพื่อนเขาถูกจับจนย่างไว้เพราะมันดำเนาะ
เออ
เขาสิซอยป่ะจ้ะ
เออ
บ่ซอยค่ะถอยหนีมันเลยลองเบิ่ง
เออ
อ่าแถว
อืม
มันยาน
บุรีรัมย์เขาเจ้าว่าเฮ็ดได้ผล
อืม
บินมานี่กลับหมดเลย
กามันบ่ช่วยกันเด้
บ่
เพิ่นเห็นเห็นอันปิ้งนะหีบปิ้งเฮาปิ้งถ่านไว้หลายๆน่ะเอาปิ้งถ่านหอยไว้หอยไว้น่ะ
อืม
ได้ผลเพิ่นบอกว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่เหลือหมดกาย้าน
อืมเฉพาะอยู่หน้าเราก็
เขาเขานึกว่าเพื่อนเขาถูกย่างอะนะเพราะว่านึกว่าปิ้งตับปิ้งปิ้งปิ้งกาน่ะที่ทิ้ง
ก็เลยบ่กล้ากินกันว่างั้นเนาะ
เลยบ่กล้าบ่กล้ามากินไข่ที่ไหนได้เพราะปิ้งถ่าน
สี่มาเต็งวัน สี่หก
อืม
เขาเขาจะบ่กินของคนง่ายๆเขา
มัน
หกกับเก้าตัว
ย้านเขาตาย
แต่กี้
เดียวกัน
มันป่าหลายเนาะมันไปลอยกินข้าวเราแนวกินเราอยู่เถียงนาพู้นน่ะ
อืม
แนวทางของน้าจารย์โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด วิ่งศูนย์กับสามบนล่างเน้นเลขสามจับคู่ให้ศูนย์ สี่ หก สองตัวสี่ หกกับห้า สามนะคะไปกลับ
แม่น
กลับด้วย
บ่บ่กลับก็ตับแตกคือว่าน่ะ
กลับด้วย
ไปกลับบนล่างพร้อมเดี๋ยวสิตับแตกคืออาจารย์เนี่ยเนาะ
เออ
ซื้อยามไหนยามนั้นตับแตกสามเที่ยวห้ามเนี่ย
อาจารย์งวดที่แล้วก็ อืม
อืม
ซื้อว่าบ่กลับ
แต่ว่าเน้นให้เน้นห้าสาม สามห้านะ
อืม
เพราะไปเบิ่งสูตรเบิ่งหยังแล้วตัดออกมาคัน
สูตรตัว
แต่แต่ว่าเลขสังเกตแล้วเลขมันสิมาใกล้ๆกันเนาะเมื่องวดก่อนก็หาศูนย์แล้วก็มาหาหนึ่งอีก
บัดนี้ ถ้ามันสิมาล่างมันหามันมาสามงวดซ้อนแล้วหลักสิบ
แล้วก็มาหาสี่อีกอืม
คิดว่ามันสิไปอยู่ท้ายหลายกว่าหลักสิบนะ
รู้สึกว่าหาล่างนี่หลายงวดแล้วเนาะ
หาหนึ่ง
สามสี่งวดซ้อนแล้ว
หาหนึ่งแล้วก็
หาศูนย์
แต่เออห้า
เราเราก็มาเว้นมาเว้นงวดเดียวแล้วก็มาหาหนึ่งอีกแล้วก็มาหาศูนย์แล้วก็มาหา
อ่า แล้วก็หาศูนย์
ห้าสี่
หาสี่
สี่
อีกนะ
<laughs> งวดนี้ก็หาสามหาสองไป
สี่
หามาแรง
บัดนี้ก็เลยว่าห้าสิบ่มาหลักสิบดอกสิมาหน่วยคิดว่าสามห้าล่ะ
อืม
หลายกว่าห้าสามมัน
จ้ะ
แต่สูตรมันได้มา
มัน มันมันใจบนขึ้นล่างหางวะนี่
ล่าง
เอามันสิอยู่ล่างอีกติงวดนี้
มั่นใจว่า พันเปอร์เซ็นต์นี่คือล่างสามนี่
อื
หาแนวใส่
ม
ครับ
สาม
ถ้าอยากรูดนี่รูดสามแม่นบ่
แม่น
อืม
คือหาแนวใส่สามนี่ได้เงิน
อันนี้ผู้ใดผู้ใดมักวิ่งรูด
ก็ซื้อไปเลยสามศูนย์ยันสามเก้าพี่น้องเลยจับใส่เลย
เราสี่หางวดส่วนมาก สามนี่เป็นหลักหน่วย
อืม
สี่หางวดมันสิมีหลักสิบมาเป็นหลักสิบเทียเดียว
อาจารย์เพิ่นว่าวิ่งรูดสามเด้อพี่น้องนะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นหาสาม
มาขายก๋วยเตี๋ยวก่อน
จ้า
ลืมเด้อ
ศูนย์สี่
ตาไง
หก
บ่ลืมดอกบ่ลืมดอกเดี๋ยวแล้วนี่ไปหั่นละ
สี่ ห้าสามนะ เน้นหาสามเพิ่นบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นรูดวิ่งรูดสามนะทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างนะคะ แต่ละมื้อนี่บ่ได้หยุดเลยเนาะ
แม่น
เข้ากลางคืนกลางเว็นก็มารับจ็อบ
ก็ถ้ามีผู้เอิ้นก็ไปนะมัน
บ่เคยเห็นอาจารย์ว่างเที่ยไปซุมื้อ
นอน นอนก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็
หาตัวยากก็ดอก บ่อยู่เรือนจักเที่ยแม่นบ่พ่อแหล่พ่อแหล่ตามที่พ่อแหล่คุกคีกับเลานี่เลาบ่ค่อยอยู่บ้านนะ
แต่ว่า
เราจะไปบางทีก็อยู่บ้านหลังพู้นบ้านบ้านน้อยพู้นบ้านโนนศิลานี่
นี่เราเขาจะมาบอกจังซี่ล่ะก็ บัดนี้เรือนครูเฮ็ดมันก็ยังบ่ทันไปเฮ็ดอยู่ อันนี้ก็เลย เรือนไม้ปล่อยก็เดี๋ยวหลอดหนึ่ง
อื
ว่าสิไปเฮ็ดมื้อนี้ล่ะแต่ว่ามันช้าอยู่นี่อยู่นี่มัน
ม
ไล่
อืม
ที่เขาเจ้าเดินไว้อะสายมันใส่ในท่อบัดนี้ มันจังฝังดินก็มีบัดนี้
อ๋อ อ๋อมันเลยเฮ็ดยาก
แม่นมันเลยต้องได้ตัด ออกบัดนี้ไล่ใหม่เลยบัดนี้
ดีเนาะผู้ใดเป็นช่างไฟนี่คำว่าตกงานบ่มีเลยเนาะ
มันบ่มีมันก็พอได้เฮ็ดนั่นล่ะ
อือพอได้เฮ็ด
พวก ซุ่มซ่อมอิเล็กทรอนิกส์วิทยุพัดลมโทรทัศน์นี่งาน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 มีตลอดแล้วก็
อืม แต่
อืม
พวกช่างไฟ
บ่ตกงาน
มีตลอด
ดี
งานหลายอยู่แต่ว่าเงินบ่หลายเด้ช่างไฟบ่คือ
มันไปไสเบิดเครื่องมันหลาย
บ่คือซ่อมอิเล็กทรอนิกส์
บ่เก็บ
คือบ่เราไปเฮ็ดนี่มันบ่ได้เอานำกันหลายเด้ บ่คือพวกซ่อม
อืม
พวกทีวีพวกจานเด้เข้าไปคราวเดียวได้ชั่วโมงเดียวเขาได้พันแล้ว
อืม
มันมันสิต่างกัน อันนี้ จุดสองจุดก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยนึงเนาะ
อื
<laughs> เฮ็ดอยู่หมดมื้อก็มีบัดนี้
ม
อืม
<laughs> มันแล้วแต่
แล้วบ้านพ่อแหล่นี่เฮ็ดจักจุดนี่เฮ็ดเครื่องมือแล้วนี่
มัน ส่ำสี่จุดพู้น
อืม ไฟมันบ่มาเลยบ่พ่อ
มันช็อต
มันมันตัดมันมันต่อพ่วงไปใส่ห้องน้ำ
อืม
บัดนี้ได้ฝังท่อดินไป
นี่ล่ะมันเลยมามาไล่ยาก
มันก็เลยดึงยาก มันมีเอามีปิดเปิดนำน่ะ คันเข้าพุ่นเปิดพุ่นก็ได้คันมาพี่ ปิดพี่ก็ได้เปิดพี่ก็ได้มันสลับกัน
อืม อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางผู้ใด
อืม
เออ
สนใจ
ขอให้โชคขอให้โชค
อยาก
ขอให้โชคเข้าทุกคนเด้อ
<coughs> อยาก อยากใช้บริการที่เพิ่น เฮ็ดเกี่ยวกับฟืนกับไฟแถวๆนี้ผู้ใดไฟดับไฟไม่ติดไฟไม่มานะคะติดต่ออาจารย์เด้อค่ะนะคะเพิ่นซ่อมไฟ
เอาว่างก็ไปเฮ็ดให้
ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นไป